สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ กิจกรรมลดโรคเพิ่มสุขกับนวัตกรรมออกกำลังกายเก้าอี้ขยี้พุง ท่าที่หนึ่งนั่งไขว่ห้างชาย เริ่มต้นได้เอาขาซ้ายวางที่ต้นขาขวา ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นตรงโน้มตัวมาข้างหน้ากดหน้าอกแตะที่หัวเข่า ปลายนิ้วแตะที่พื้นค้างไว้สิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปสลับข้างครับ เอาขาขวาวางบนต้นขาซ้ายยกแขนขึ้นทั้งสองข้างโน้มตัวมาข้างหน้ากดลำตัวลงหน้าอกแตะที่ต้นขาปลายนิ้วแตะที่พื้น สิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่ายืดกล้ามเนื้อท่าที่สองท่านั่งยิงธนู เริ่มต้นด้วยนั่งที่เก้าอี้ ด้วยสะโพกขวา เข่าซ้ายชี้ลงพื้น มือซ้ายจับที่ข้อขวาข้อเท้า ครับ ดึงให้ส้นเท้าติดกับก้น ค้างไว้สิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างครับ นั่งเก้าอี้โดยสะโพกซ้าย เข่าขวาชี้ลงพื้นมือขวาจับที่ข้อเท้าขวา ดึงส้นเท้าติดกับก้นค้างสิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เพื่อให้เห็นชัดเจนขอนั่งด้านข้าง ท่าที่สามในการยืดกล้ามเนื้อคือท่าครึ่งสะพานโค้ง เริ่มต้นด้วยนั่งที่ปลายเก้าอี้ มือทั้งสองข้างวางที่เบาะนะครับ ยกลำตัวขึ้น แล้วยกแขนซ้ายชี้ไปทางด้านหลังค้างไว้สิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปสลับข้างครับมือซ้ายวางที่เบาะเป็นฐาน ยกสะโพกขึ้นมือขวาชี้ไปทางด้านหลังค้างสิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ช่วงที่สองเรียกว่า ปฏิบัติการล่าฝันวันขยี้พุง ท่าที่หนึ่ง ยกเข่าข้างเดียว ข้างละสิบครั้งเริ่มต้นที่เข่าขวาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้างข้างซ้ายเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สองนั่งไขว่ห้างหญิง ทำข้างละสิบครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สามนั่งยกเข่าคู่ ฝึกทั้งหมดสิบครั้งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สี่ นั่งดึงศอกงอตัว เริ่มต้นในตั้งศอกขึ้นทั้งสองข้างข้างศีรษะ ฝึกทั้งหมดสิบครั้งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่ห้านั่งยกเข่าคู่เหยียดศอกงอตัว เริ่มต้นปฏิบัติด้วยการยกศอกขึ้นมาทั้งสองข้างข้างศีรษะ ฝึกทั้งหมดสิบครั้งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยืนบิดลำตัว เริ่มด้วยต้นในพับศอกทั้งสองข้างอยู่ข้างลำตัว ศอกตั้งฉาก ข้างละสิบครั้งบิดไปทางซ้ายก่อนเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้างข้างขวาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่เจ็ดพระจันทร์เสี้ยว การฝึกคือเอียงตัวไปด้านซ้ายและขวา เริ่มต้นด้วยการฝึกทางด้านซ้ายก่อนสิบครั้งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้างทางขวาสิบครั้งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่แปดสควอต ขออนุญาตหันด้านข้างเพื่อได้เห็นท่าที่ชัดเจน ฝึกทั้งหมดสิบครั้งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ช่วงที่สามช่วงสุดท้ายเรียกว่าปลายทางของนักล่าฝัน ท่าที่หนึ่ง ท่ายิงธนู เริ่มต้นด้วยพับขาซ้ายไปทางด้านหลัง มือซ้ายจับที่ข้อเท้า ยกขาไปด้านหลังเอนตัวมาข้างหน้าค้างไว้สิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้าง พับขาขวา มือจับที่ข้อเท้าดึงให้ส้นเท้าติดกับก้น ดึงขาไปทางด้านหลังโน้มตัวมาข้างหน้า เหยียดแขนซ้ายค้างสิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สองสุนัขเหยียดลำตัว เริ่มต้นในมือที่สองข้าง จับที่พนักพิง ดึงสะโพกไปทางด้านหลัง กดศีรษะลงให้ต่ำกว่าแนวแขนตัวเอง ค้างไว้สิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สามยืนแอนตัว ยืนห่างจากหลังเก้าอี้ประมาณหนึ่งก้าว มือทั้งสองข้างจับที่พนักพิง ดันสะโพกมาข้างหน้าเอนตัวไปด้านหลัง ค้างไว้สิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั่งไขว่ห้างชายท่ายืดท่าสุดท้าย เริ่มต้นด้วยเอาเข่าซ้าย วางที่ต้นขาขวา มือสองข้างเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ โน้มตัวมาข้างหน้ากดลำตัวลงให้ติดที่ต้นขาปลายมือทั้งสองข้างแตะที่พื้นค้างไว้สิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้าง ขาขวาวางบนต้นขาซ้าย มือทั้งสองข้างยกขึ้นเหนือศีรษะเหยียดตรง โน้มตัวมาข้างหน้าให้หน้าอกแตะที่ต้นขา ปลายนิ้วมือแตะที่พื้นค้างสิบวินาทีเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ